ในช่วงโชว์ไทยโชว์ไทม์ของเราครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปนี้นะครับทีมของเราเนี่ยคือรายการ Good morning Thailand ของเราเรียกได้ว่านำกระแสนะครับกรกฎาคมเดือนหน้าเดือนสิงหาคมครับต่อไปนี้ครับเราจะเชิญเซเลบริตี้ที่ดังที่สุดต่อไปนี้เราจะเจอคนคนนี้ตามงานต่างๆตามงานวันแม่ต่างๆซึ่งไม่ใช่มนุษย์ครับพบกับหุ่นยนต์แม่ลูกได้เลยในช่วงสิงหาคมนี้เชิญครับอ่ารายการเลยครับ
ค่ะ
หุ่นยนต์แม่ลูกนะครับที่ตอนนี้คุณแม่นะครับ
อืม
ถ้าผมพูดผมพลาดคือคุณแม่กำลังอุ้มลูกน้อยของเขานะครับ
อ๋อ
ให้เล่นเล่นบันไดปีนขึ้นบันไดครับ แล้วลูกน้อยก็ปีนขึ้นไปเองครับโอ้น่า
อุ้ย
เออ
รักจริงๆโถ
มีแขนด้วย
ขอบคุณ โอ้โหน่ารักจริง
เย
เสร็จเสร็จจ้บ จบแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เย
มีบอกธงด้วย
เอาอ้ย่าหันหลังให้กล้องลูกเดี๋ยวมาจะมา
เชิญเชิญด้านนี้ครับนี่
เชิญค่ะ
โถลูกเอ้ยน่ารักจริงๆเลยน่ารักเอ็นดูโอ้ นี่
เลี้ยงลูก
นี่ คลอดมาพร้อมกับน้องณดลเลยนะน้องณดาที่ลูกคุณกบสุวรรณน่ะ
ต้องให้อาหารไหมคะอย่างนี้
ต่อไปนี้คุณกบครับนี่คือพรีเซนเตอร์นะพรีเซนเตอร์แข่งกับน้องณดลเลยนะครับเนี่ยโอ้นี่กี่ขวบแล้วครับคนนี้ก็กี่ขวบ
อ่า กี่ขวบ
ประมาณขวบหนึ่งครับประมาณขวบ
อ๋อ
นี่
หนึ่ง
หนึ่งขวบ
คืออาจารย์อาก่อนหนึ่งสวัสดีทุกท่านก่อนนะครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
แนะนำตัวเอง
สวัสดีค่ะ
ครับ
เลยนะครับเป็นทีมที่ชนะเลิศนะครับปีที่หกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับผมปีต่อเนื่องกันแล้วครับ
จาก
ค่ะ
จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับผม
จากมหาวิทยาลัย อ่าชื่อทีมว่า
ลูกเจ้าแม่คลองประปา
นี่ไง
ลูกเจ้าแม่ของป้าปาอันนี้คือลูกใช่ไหมคะ
เจ้าแม่คลองประปา ฮะ
เล่าความเป็นมาหน่อยครับทำไมถึงเป็นหุ่นยนต์แม่ลูกเหล่านี้ครับ
แล้ว แม่
คือจริงๆการแข่งขันเนี่ยเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติประเทศเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จะเวียนกันไปปีนี้เนี่ยอินเดียเขาเป็นเจ้าภาพเขาก็จะคิดเกมการแข่งขันซึ่งปีนี้เขาจะ
ครับ ครับ คิดทีมคิดทีมออกมา
อืม
จะสดุดีความ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกนะเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาคิดว่ากว่าจะเลี้ยงลูกออกมาได้เนี่ยมันเหนื่อยยากก็เลยจะแบบคิดเกมการแข่งขันเป็นพ่อแม่ลูกนะ
ใช่ เป็นหุ่นยนต์พ่อแม่ลูกโอ้น่ารักลูกเอ้ย
ครับทีนี้คอนเซ็ปต์ก็คือว่า พ่อแม่เนี่ยต้องพาลูกไปเที่ยวสวนสนุก
ครับ
ค่ะ
อ่าต่างๆเนี่ยก็เลยจำลองมาเป็นว่าหุ่นยนต์ตัวแม่ต้องอุ้มลูกเนี่ยไปเล่น
อื
อ๋อ
ชิงช้าไม้กระดกปีนบันได
ม
อ่า
ค่ะ
ต่างๆก็ตีไปเป็นการแข่งขันของหุ่นยนต์
คือคุณแม่ท่านนี้ต้องพาลูกคนนี้
ครับผม
พาไปเขาไม่ชื่อไหมครับลูกคนนี้ชื่ออะไรครับ
ลูกคนนี้ยังไม่มีชื่อครับ
ไม่มีชื่อโอ้ดูน่ารักจริงโอ้ย
อ๋อพี่บวยตั้งเลยไหม
โอ้ยพี่พี่พี่
โอ้ยดิ้นดิ้นดิ้น
ระวังค่ะระวัง
ครับ
ดิ้นด้วยดิ้นด้วย
คือคือคือลูก
พี่
เราเอา
ข้างหลัง
จะหนีบจริงๆนะครับ
เราเอา
จะหนีบจริงๆได้นะครับ
ข้างหลัง
โอ
ระวัง้นะครับ
เอาลูกไปไว้ข้างบนก่อน
เดี๋ยวขอขอปิด
โอ้ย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  ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมตกใจครับคุณผู้ชมไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมขออนุญาตผมขอ
อ๋อ สะดุ้งสะดุ้ง นะฮะ
วาง
อนุญาตคืนคุณแม่เขาได้ไหมครับ
อ่า
เอ่อคืนคืนตรง
อ่าคืนคุณแม่เขาไปก่อน
อ่า
นี้แล้วกันนะวางนี้ก่อน เพราะว่า
นะเราเอาไปคืนคุณแม่เขาเรียบร้อยทำอาจารย์
กังวลมากเลย
ถามอาจารย์นิดนึงละกันค่ะว่านอกจากหุ่นยนต์แม่ลูกทำแบบพาไปเที่ยวได้แล้วเนี่ย
อ่า
ครับผม
ยังทำอะไรได้อีกบ้าง
คือการแข่งขันเนี่ยเขาตีออกมาเป็นสี่ภารกิจที่คุณจะต้อง
ครับ
อืมค่ะ
ทำครับ
ต้องทำอะไรบ้างครับ
ด่านแรกคือเรื่องของไม้กระดก
ไม้กระดก
ครับไม้กระดกสองฝั่งตัวแม่เนี่ยก็ต้องวางตัวลูกไว้ฝั่งหนึ่งแล้วตัวแม่เนี่ยก็ไป
อ๋อ ค่ะ
เล่นอีกฝั่งหนึ่ง
กระดกให้กระดกให้
โดยมีคนนี้เป็นคนบังคับ
อ๋อ
ครับหนึ่งคนเป็นคนบังคับนะครับส่วนตัวลูกเนี่ยต้องคิดเองทั้งหมดว่าตอนนี้แม่มาส่งลูกที่นี่แล้วนะ
อ่า อ่าฮะ
ค่ะ
ลูกช่วยตรวจสอบด้วยชื่อว่าด่านนี้ด่านอะไร
อ
ลูกก็เล่นไปืตามนั้นครับ
ม
อ๋อ
พอผ่านด่านแรกแล้วเนี่ยไปด่านที่สอง
ค่ะ
ครับ
ก็คือเรื่องของปีนจาน
อ่า
นะครับก็จะมีจานอยู่สี่จาน
นี่
นี่อันนี้เป็นแบบ
อันนี้คือด่านอะไรครับ
ที่หุ่นยนต์สีฟ้ากันไปเนี่ยตอนนี้เป็นชิงช้า
ค่ะ
คือ
นะ
ชิงช้า
แข่งขันให้เร็วที่สุดใช่ไหม
ครับผม
ปฏิบัติภารกิจให้ครบสี่ฐานให้เร็วที่สุดฐานแรกไม้กระดกนี่ชิงช้า
อ๋อ นี
มีชิงช้าวา
ฐานสอง
่ต้องไกว
งเสร็จก็ต้องแกว่งชิงช้า นะครับแกว่งครั้งเดียวเนี่ย
ค่ะ
ชิงช้าฐานที่สองหรือฐานที่สามครับ
สลับกันได้ครับไม่เป็นไร
สลับกันได้โอเคให้ครบสี่ฐานให้ครบ
อืม
ครับผม
ค่ะ
เราต้องวางแผนอย่างดีคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นแม่ลูกลองดูนะครับ
อ่า
ถ้าเราสามารถจัดการหุ่นยนต์ให้เขาทำหน้าที่แบบนี้ได้จริงๆ
ครับ
ค่ะ
คิดดูต่อไปเราสามารถเขาดูแลแบบมันเป็นการต่อยอดเทคโนโลยีต่อไปอ่ะ
อ่า
อ๋อ
ซึ่งยอดเยี่ยมมากนะครับและตัวสุดท้ายชนะนี่
เย
นี
ก็เป็นด่าน
ลูกเจ้าแม่ของ
่
สุดท้าย
ปลาชนะแล้ว แมตช์นี้นี่คือเราเจอกับทีมอะไรครับคู่ชิงชนะเลิศ
เอ่อเป็นหอยหลอดครับจากสมุทรสงคราม
ฮะ ฮะ
อ๋อ
หอยหลอดหอยหลอดครับ
ชื่อน่ารักมาก
อ๋ออ๋อ
ชื่อชื่อหอย
ชื่อทีม
ตกใจตกใจ
หลอดนี้
ค่ะ
ชื่อทีมหอยหลอด
หอยหลอด
ครับ
ไม่ได้แบบเออว่าเขาไอหอยหลอด
ครับผม ไม่ไม่
อืม
อะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อทีม
นี่
คือทีมหอยหลอดจาก
เขา
ชื่อทีมครับก็เป็นจุดเด่น
สมุทรสงคราม
ค่ะ
ของจังหวัดเขาอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
แล้ววัตถุประสงค์ในการสร้างหุ่นล่ะครับจริงๆแล้วคืออะไร
คือตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วการแข่งขันเนี่ยมันคือเวทีร่วม
คุณถามท่านสุขุมเลยนะครับ
มันเวทีร่วมให้เยาวชนเนี่ยแก้จบปัญหาร่วมกัน
ค่ะ
เออ
อ่า
เพื่อจะเทียบเคียงกันว่าวิธีไหนเนี่ยมันเหมาะสมมากที่สุด
ค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
นะฮะแต่ว่าถ้ามันมาแข่งกันมันไม่สนุกเนี่ยมันก็ไม่ไม่ดึงดูดเขาก็
อ่า
อืม
เลยคิดเป็นเกมแข่งขันให้ทุกคนเนี่ยมี
ครับ
ค่ะ
ส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นทีมที่พัฒนาหุ่นยนต์เองหรือ
อ่า
ครับ
ว่าผู้ชมคนดูเพื่อจะกระตุ้นวิทยาศาสตร์ในประเทศไทยให้มันก้าวหน้าไปได้
ค่ะ อืม
แต่ละคนน้องๆที่อยู่ร่วมทีมนี่คือเป็นนักศึกษาปริญญาเอกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยังยังครับยัง
ยังเหรอ
ยังครับ
ทำไมเขาดูเก่งมากปริญญาเอกหรือ
ปริญญาตรีแต่ว่าแนวโน้มเป็นไปได้
ปริญญา
ว้าว
เหรอแต่ละคนที่ปีอะไรกันบ้างแนะนำตัวเองได้ไหมครับอาจารย์อยู่ตรงนู้น
นะฮะนี่ว่าที่ นะครับผม
ทางฝั่งนู้นเลยค่ะ
อาจารย์เถิบไปด้านนู้นครับอ่าเดี๋ยวเราเปิดเปิดให้พวกเขาหน่อยอันนี้
อ่า
อ่ะ
จะอยู่ฝั่งไหนคะ
อาจจะคนแรกก่อนเลยแล้วกันครับอ่า
ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
จะออกไปอีกบอกพี่ด้วยนะคะ
ไหนๆถือไม้แล้ว
ผมแม็กครับ
แม็ก
ไม่
ครับ เป็นหัวหน้าทีมครับ
หัวหน้าทีม
อ๋อค่ะ
และครับตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับ
ตื่นยังลูกตื่นยัง ตื่นแล้วนะโอเค ต่อไปทางด้านนู้นไม่รู้จักเลยครับ
ผมผมมัมมี่ครับ
ฮะ
มัมมี่
มัมมี่ชื่อน่ารักมากค่ะ
มัมมี่ โหหน้าตาดีด้วยมัมมี่
ก็ผมเอ่อเขียนโปรแกรมหุ่นตัวแม่เป็นหลักฮะแล้วก็เอ่อเป็น
อืม
navigator ในสนาม
ครับ
ค่ะ
โอ้มัมมี่ดูแลแม่เขาถนัดดูแลหญิงโอเคต่อไปครับ
ใช่ใช่ใช่
ชื่อกุ้งค่ะ
จุ้งทำอะไรลูก
ครับ
อ๋อ เป็นเอ่ม แบบรวบรวมความรู้ค่ะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทีมอะค่ะ
ครับ อ๋อคือ
อ่า
พีอาร์ ทีมนั่นเอง
เดี๋ยวในในทีมนี้มีทั้งหมดกี่คนครับอาจารย์ครับ
กลมๆประมาณสิบคนนะครับ
สิบคนค่ะ
สิบคนสำคัญที่สุดคือคนที่บังคับหรือยังไงครับหรือว่าสำคัญหมด
ผมว่ามันก็สำคัญหมดนะครับแต่ว่าในสนามเนี่ยเราลงได้แค่สามคน
อืม
อืม
อ๋อ
ซึ่งคนที่มีส่วนกดดันมากที่สุดก็คือคนบังคับ
อ๋อ
ครับ
เพราะงั้นเราขออนุญาตดูได้ไหมครับว่าโชว์ความสามารถนอกจากพาลูกขึ้นได้อันนี้ได้แล้วเนี่ยสามารถบังคับทำอะไรได้อีกได้ไหม
ค่ะ ใช่
อ่าครับผมได้ครับ
ใครเป็นคนบังคับคะ
คนนี้ไงคนนี้คนนี้
อ่าเชิญอีกรอบนึง
ชื่ออะไรนะครับคุณ ฮะ
ไอไอ
ไอไอ
ไอซ์น้ำแข็งเนี่ย
ไอไอจะ
เอาไอเอา
อย่า
บังคับ
ขยับอะไร
เอาวิกมาในรายการสิลูกไอ
นะครับ ไม่ใช่ผมเขา
ของเขาใช่ไหมครับ
ผมเขาไม่
อันนี้ตัวแม่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูไอถอยมาครับ
อ่า
อ๋อ
ไออย่าหันหลังให้คนดูครับถอยบอกคุณแม่อ่า
นี่
อ่า
ไอถอยหลังมาเออ
คือเริ่มจากระบบ
อันนี้ออกฉบับ
ระบบขับเคลื่อนปกติหุ่นยนต์เนี่ยมันจะเดินหน้าแล้วก็ต้องหมุนเหมือน
อ๋อ
อ่า
รถยนต์
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยวิ่งได้หลายทิศทาง
โอ
เอาสไลด์ข้า
อ๋อ
้
งได้ไหมครับ
สไลด์ข้างครับไอสไลด์โอ๊ย
ว้าว
อุ้ย
นะฮะ
ทูเลเจ็ดทูเลเจ็ดทูเจ็ดอ่ะอ่ะทูเลเจ็ด
ก็จะวิ่งได้ทุกทาง
เต้นเต้นด้วย
นะฮะ อันนี้ได้แล้วอันดนตรีมานี่
สามารถเต้นได้เลยครับ แล้วโอเคเราสไลด์ข้างแล้ว
อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องระบบขับเคลื่อนที่สองคือระบบเกี่ยวกับกลไกแขนขาต่างๆ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพื่อจะสนองกับโจทย์อย่างเช่นตอนจะไป แกว่งชิงช้า
อืม
อืม
แกว่งชิงช้าก็จะมีตัวตัวผลักก็จะเป็นตัว pneumatic
อ่าโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ลองลองลองดูไหมครับ
อนาคตมันจะ smooth กว่านี้ใช่ไหมครับ
พี่
อ่าฮะคือในการแข่งขันเนี่ยต้องการความเร็ว
อ๋อ อ๋อความเร็วปักปุ๊บปักเลยใช่ป่ะ
ครับซึ่งลมเนี่ยมันมันคม
นี่คือเราเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ต่อไปนี้เราจะไปแข่งขันที่ประเทศ
ที่อินเดียประเทศเจ้าภาพ
อินเดีย วันไหนครับ
อ๋อ
ยี่สิบสี่สิงหาคม
ยี่สิบสี่สิงหาคมนะคะ
เดือนแม่พอดีเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
โอ้สุดยอดเลยเป็นตัวแทนของคนไทยเป็นแชมป์ถึงหกสมัยอะไรที่ทำให้เราอยู่เป็นแชมป์ถึงหกสมัยครับ
อืม
ผมคิดว่าความต่อเนื่องแล้วก็ความเอาจริงเอาจังในในในภารกิจที่เราได้รับ
ค่ะ
เอาจริงๆไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งใช่ไหมครับ
อ่า
มันก็ประสบการณ์เยอะขึ้น
ค่ะ
เออ
นะฮะคือจะบอกว่าเราไม่เก่งเป็นแชมป์นี่ไม่ได้เพราะว่าทีมที่ไม่ชนะเขาก็ต้อง
อ
นา
พัฒนากันต่อ่
า
อ่าเราก็เก่งเขาก็เก่งเหมือนกัน
ไปแข่งกันต่อไปนะคะ
แล้วครั้ง
นะฮะ
อืม
นี้มีกติกาการแข่งขันยังไงบ้างครับ
ของปีที่อินเดียเป็นเจ้าภาพก็จะทำให้ครบสี่ภารกิจ
อืม ก็
ครับ
อย่างที่ว่า
อืม
เหมือนกัน
โจทย์ก็จะเป็นโจทย์เดียวกันทั่ว
อ่า
ค่ะ
เอเชียแปซิฟิกเลย
อืม
นะก็จะมีสมาชิกเพื่อนๆเราไปแข่งเช่นญี่ปุ่นเวียดนาม
ครับ อืม
มาเลอินโดพวกนี้ครับเพื่อนๆเราไป
ครับ
ค่ะ
แข่ง
อันนี้เขามีการบอกเราไหมครับว่าว่าฐานแต่ละฐานเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้าง
เขาบอกล่วงหน้ามาสิงหาปีที่แล้วเช่นปีนี้
อ๋อ
อืม
เราแข่งที่อินเดียเจ้าภาพปีหน้าก็ต้องเอากติกาเนี่ย
เปิดเลยว่า
ไปแถลง
กฎกติกาเป็นอะไรบ้าง
อ๋อเราก็จะได้วางแผนได้
อ่าและเยาวชนก็
เราจะได้เตรียมหุ่นยนต์ทัน
ค่ะ
ไปคิด
ไม่ใช่ว่าไปเปิดหน้างานเอาปรับกันไม่ทันนะ
เออ
ไม่ทัน
อืม
เออ
ห้อยหัวไม่ได้
นะฮะ
มั่นใจแค่ไหนครับปีนี้
เลย
ค่ะ
ยี่สิบสี่สิงหาคม
ครับ
ผมคิดว่าเราไปแข่งเนี่ยในฐานะเราเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็ทำให้ดีที่สุดแต่ว่า
อ่า ครับ
ค่ะ
คู่แข่งเราก็คือเก่งๆทั้งนั้น
อืม
นะเขาก็มั่นใจของเขาเราก็มั่นใจของเรา
ประเทศไหนน่ากลัวสุดครับ
เออ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นญี่ปุ่นเวียดนามเนี่ยครับญี่ปุ่นเวียดนามเพราะว่าเขาก็คุกคีกับเราเจอกัน
อื ม
อืม
ประจำนะแล้ว
ครับ
อืม
ก็สถิติเนี่ยก็ใกล้เคียงสูสีกัน
เรานี่เคยติดแรงหรือว่ามีอันดับการแข่งขันระดับโลกมีบ้างไหมครับ
อย่างที่เราไปแข่งตัวแทนประเทศไทยห้าครั้งเนี่ยเราเป็นแชมป์นานาชาติเนี่ยหนึ่งสมัย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปีไหนปีไหน
นะครับ ปีสองสามปีก่อน
สองสามปีที่
แต่ครั้งนั้นเนี่ย
เป็นตีมอะไรอันนั้นตีมอะไร
แล้ว
ลอยกระทง
ครับ
ลอย
ไทยเป็น
ลอย
กระทง
เจ้าภาพไทยเป็น
กระทงใครเป็นเจ้าภาพ
อ่า
เจ้าภาพ
หุ่นยนต์ลอยกระทงเป็นยังไง
นะฮะ
ถามถึงความ
แล้วถ้าเท้าความก็คือการไอ้กระทงเนี่ยต้องมาประกอบกันหุ่นยนต์
ค่ะ
อ่า
ก็จะหยิบอาถานได้กีบดอกมงดอกไม้แล้วก็ไปลอย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็จุดเทียน
อืม อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ทำได้เหมือนมนุษย์เลยเนาะ
โอ้
ครับผม
ปีนี้แหละครับปีนี้แหละครับ
อ๋อ ความพร้อมนะคะเป็นไงบ้างคะเตรียมความพร้อม
ปีนี้ ในในในระดับนานาชาติเขาต้องกำหนดส่งหุ่นเนี่ยพร้อมๆกันในทุกประเทศ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราจะส่งหุ่นประมาณสักปลายเดือนกรกฎาคม
อืม ปลายเดือนก
อืม
นะเราก็ต้องทำหุ่นยนต์เนี่ยเซตใหม่เพื่อมาดูซิว่าสถิติเนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงยังไง
รกฎานะคะ
อ่า
ค่ะ
นะฮะ
หุ่นยนต์จะพร้อมไปเดือนกรกฎาคมดูซิว่ามนุษย์นะครับคนที่บังคับอยู่ในทีมใครจะเป็นตัวแทนครับ
คนไหนเอ่ยครับ
ใครจะเป็นตัวแทนครับยกมาคนหนึ่งสองสาม
มีใครไปบ้าง
ใครที่จะไปครับตอนไหน
หัวหน้าทีมคือคนไหนครับ
มีหัวหน้าทีม
นี
อ่าตัวแทนนะครับ
่
ค่ะ
มนุษย์ตับลือเชิญครับ วันนี้หัวหน้าทีม
เชิญเลยค่ะ
ตัดภาพกลับมาครับ หัวหน้าทีมของเราพร้อมมากเฮ้ยถามจริงตื่นยังเราตื่นแล้วนะตื่นปกติไม่ได้ตื่นเช้าแบบนี้ใช่ไหม พร้อมมากแค่ไหนครับให้ความมั่นใจคนดูหน่อยเชียร์เรายังไงช่องทางอะไร
ก็พวกเราทุ่มเทกันทุกคนนะครับก็มีความตั้งใจ
ครับ
อืม
อดหลับอดนอนก็
ค่ะ
เชื่อเลยตาแบบนี้ใช่เลยอ่ะ
ต้อง ก็ต้องการที่จะชนะช่วยให้ทุกคนส่งแรงใจเชียร์ทีมลูกเจ้าแม่คลองประปาด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่า
ครับ
อืม
ขอบคุณน้องนางอายมากนะครับตาก็เหมือนนางอายมากเลย
ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ไหนบ้างคะ
เออ
เกิดจะให้กำลังใจ คนทางบ้านอยากให้กำลังใจ
ครับ ก็จะมีทางทาง Facebook ของชมรมเองนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ นะฮะเป็น
ขึ้นข้างล่างนี่เลย
รีวิว robot แล้วก็เว็บไซต์ก็มีนะ
อ่า
ค่ะ
ครับ หรือว่าไปทางหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตก็ได้ครับ ก็สามารถไปโพสต์ข้อความไปเม้นได้
ค่ะ
อ่า
นะติชมเชียร์ได้ครับผม
ติดตามได้ real time เลยไหมครับเราอัปเดตแบบ real time เลยไหมแบบสดจากอินเดียเลยไหม
ครับ มีครับมีก็จะมีถ่ายทอดอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว
อื ม ต้องติดตามนะ
สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับคราวนี้ในฐานะเราเป็นตัวแทนเราคือเหมือนเราทำได้ดีเท่ากับว่ามหาวิทยาลัยยอดเยี่ยม
นะฮะ
อืม
เราลองโปรโมทหน่อยสิครับว่ามหาวิทยาลัยยอดเยี่ยมอย่างไรครับสำหรับธุรกิจบัณฑิต
ครับผมสำหรับธุรกิจบัณฑิตเองเนี่ยเราเราคิดว่านักศึกษาทุกคนมีศักยภาพพร้อมที่จะทำตามความฝันของเขาเหมือนน้องๆในทีมอย่างเงี้ยครับครั้ง
ครับ
อืม
แรกมาก็ไม่ได้มั่นใจว่าเราจะมาเป็นแชมป์แต่ว่าด้วยกระบวนการการถ่ายทอดเนี่ยมันทำให้เขามั่นใจและยิ่งการได้แชมป์มาเนี่ยมันเพิ่มความมั่นใจให้เขาพร้อมที่จะเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถทำงานได้จริงในหลังจากเขาจบไป
อืม
อย่างตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครน้องๆใหม่เนี่ยเข้ามาร่วมสมาชิกในทีม แล้วก็ร่วมเรียนกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตของเราครับ
เท่าที่ฟังคือ
ค่ะ
นี่
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเป็นแหล่งที่เรียกว่าทำความฝันของน้องให้เป็นความจริงได้
ครับ
ครับผมเราเชื่อมั่นในศักยภาพ
ฉะนั้นน้องๆที่เตรียมมีความฝันอยู่มาสมัครได้นะครับตอนนี้รับสมัครอยู่นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ชื่นชมน้องๆทุกคนนะครับผมเชื่อว่าไม่ธรรมดาน้องๆทุกคนไม่ธรรมดาเลยนะครับขอบคุณมากที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยเราเชื่อว่า
ค่ะ
ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้เรามาฉลองชนะด้วยการปรบมือได้หนึ่งครั้งครับ
เย้
พลาดแบบนี้แต่เราจะเป็นแชมป์ขอบคุณน้องๆทุกคนมากขอบคุณ
กำลังใจด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณ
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 อาจารย์
ครับขอบคุณ
ครับ
อาจารย์
ด้วยนะค
ครับ
อาจารย์ด้วยนะ
ด้วยนะครับ
ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
อาจารย์ด้วยค่ะ
ครับ
เป็นอาจารย์มาขอบคุณทุกคนนะครับอ้าววันนี้ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศสดๆของเราเดี๋ยวเราทิ้งท้ายให้น้องบังคับหุ่นหุ่นยนต์ตัวแม่ว่าทำอย่างไรได้บ้าง
อืม
ครับผม
วันนี้เราลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับก็ไหน
ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากโดโรธีเพอร์กินส์ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าบังคับเลยลูกไหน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 